สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Sucky Squad เหมือนเดิมครับก็ วันนี้ผมก็จะมาเล่น มอด Doom ให้ดูครับแล้วผมจะแปะลิงก์ mod ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูเลยครับว่า mod นี้เป็นไงครับเป็น มอด Doom เรียกว่า มอด Brutal Doom เป็น มอด Doom โหดอะไรแบบนี้ก็จะมาดูกันว่าเป็นไงครับ เรื่องการสอนลง mod นี่ผมก็สอนไปแล้วในคลิปที่แล้วกลับไปดูได้นะ ก็อาจจะมีรอแป๊บนะครับ ก็จะมี intro ด้วยนะ mod นี้ <laughs> ดูมี intro ด้วย อุ้ยแหลกอย่างเยอะเลย โหนี่ดูภาพดิครับ แม่งยังสวย ก็จะประมาณนี้นะ โอ้ยโอ้โห มาก็เริ่มแล้วครับ อย่าได้ปืนกล โอ้โห ภาพยังสวยอ่ะ เฮ้ย แล้วก็แหลกมากด้วยครับ <laughs> มันทำให้แหลกนะมดนี่ โทรศัพท์ที่ไม่ค่อยแรงก็อาจจะเล่นไม่ได้นะเล่นยากยากหน่อยนะ เป็น Doom โห สวยจริง เล็งอย่างกับ PUBG เล็งแบบศูนย์เล็ง แบบนี้ เล็งอย่างกับ PUBG เลยโอ้ยโอ้ย เตะได้ด้วยนะนี่ ชกก็ได้ ภาพสวยจริงเหรอ แต่แหลกนะมันก็อาจจะแหลกๆหน่อย โอ้ยโอ้ย มันเป็นกอรี่คิวนะเขาเนี่ยเฮ้ย อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ตายไปซะ อุ้ย โอ้มันกระสุนแล้วเหรอ มันกระสุนด้วย เอาปืนเล็กก่อนก็ได้ โอ้ยโดนโดนโดน โอ้โห โหดกันจังไอ้พวก monster โอ้ย ตายตาย โอ้โห ยังโหดเลยวะ เกือบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ คนแหลกเลย แต่ก็พอไหวนะอาจจะแหลกๆหน่อย ที่จริงเครื่องใครที่ไม่ค่อยแรงก็ผมไม่แนะนำให้เล่นนะมอดนี้ผมแค่มาเล่นให้ดูแบบขำๆนะ เพราะว่ามันแหลกจริงๆนี่ ก็ ประมาณ20กว่าเฟรมได้มั้งเนี่ย แตกไปครับ ด่านต่อไปแล้วครับ มีศูนย์เล็งด้วยวะ ยังไม่ได้ยินเลยเหรอ <laughs> กระสุนมีกี่นัดเนี่ยเหลือ8นัด ปืนนี้ดีกว่าเว้ยกระสุนเยอะ ไม่โดนหรอก โอ้ยโดนแล้ว ผม มันไม่ยั้งเลยว่ะ กระสุนหมดด้วย ยังไหวยังไหวอยู่ โอ้ยโอ้ย โอ้โหแหลกแหลกแหลกจัดเลย อุ้ยมองไม่ค่อยเห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะไหวไหมเนี่ย แหลกมากแหลกมากครับ โอ้ไม่ไหวเนี่ย โอ้โห น่าจะไม่ไหวครับ น่าจะตายแหละผม โอ้ยโดนลุมยับเลย 7% เฮ้ย <laughs> ไม่ไหวครับ ก็ไปตามระเบียบครับก็ ผมยัดมดไปเยอะเกินแน่ๆเลยครับ งั้นก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ นี่ผมก็มาเล่นให้ดูขำๆแล้วก็แปะลิงก์มอดให้นะสำหรับคนที่ลงเป็นถ้าใครลงไม่เป็นก็ย้อนไปดูกลับไปดูคลิปเก่าได้ครับก็สวัสดีครับ